สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับ ผมจะมีแจกฟรีกันอีกในบอร์ดแคสไลน์แอดรวมไปถึงกลุ่ม VIP ที่ผมจะมีตัววิเคราะห์พิเศษเปิดไพ่3ใบแจกเน้นๆในทุกๆวันด้วยก็ถ้าสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติม หรืออยากเข้ามาพูดคุยกันแอดมาได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายนนี้นะฮะ1สิ้นเดือนแล้วนะครับวันนี้ยังมีฟุตบอลลงสนามหลายคู่เลยนะครับที่น่าสนใจนะครับวันนี้เราขอไปที่ศึกกันโช SERIE A อิตาลีนะครับที่คู่ของอตาลันต้านะจะเปิดบ้านรับการเป็นของโตริโน่นั่นเองครับโดยเรทเกมนี้นะเป็นอตาลันต้าเจ้าถิ่นนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกครับผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าเปิดประเดิมสนามได้ดีเลยนะครับผมชนะ 2 เสมอ 1 มาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางอตาลันต้าเนี่ยแม้จะเสียสคามันก้านะฮะกองหน้าตัวเก่งไป แต่ก็ผลงานยังไม่ตกนะเช่นเดียวกับทางโตริโน่ที่แม้จะเสียเบลติไปกองหน้าตัวเก่งเลยนะแต่ก็ผลงานถือว่าดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเกมนี้นี่น่าจะแลกกันสนุกเพราะว่ากำลังมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตัดสินเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงนะครับเริ่มจากเจ้าถิ่นกันก่อนนะฮะอตาลันต้าได้มาเป็นไพ่เด็กถือดาบนะครับเกมนี้เนี่ยก็ยังดูเรียกว่าไงเล่นดีเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังมีความผิดพลาดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ถือว่ายังประคองตัวได้ดีนะครับผมขณะที่ทางทีมเยือนเองนะครับได้มาเป็นไพ่โอ้โหไม่ดีเลยนะครับก้าวดาบต้องเจอกับฝันร้ายต้องเจอกับฟอร์มที่ผิดพลาดแบบไม่คาดคิดอะไรประมาณนั้นประมาณว่าเล่นผิดพลาดเองหรือเสียจุดโทษง่ายๆหรือโดนใบแดงอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางโตริโน่นะครับและพอวัดทางไพ่ของเจ้าถิ่นเนี่ยแม้ว่าจะก็ไม่ดีเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าวันนี้อตาลันต้านะฮะน่าจะปิดจ็อบได้นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะฮะที่ต่ออตาลันต้าราคาครึ่งลูกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ